โอ้ โอ้พระเจ้า โอ้ ลุย โอ้โห จะถึงหมายปักเบ็ดตอนไหนเนาะ ปาด เสดยเจ๊ อู้ ยับพลังนะนี่ ครับสวัสดียามเย็นๆครับผม ช่วงนี้ก็น่าจะ4 โมงแล้วครับผมเพื่อนๆครับ ออกจากบ้านมาตั้งแต่3 โมงครับบ่าย 3เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ พาเพื่อนๆมาหาอยู่หากินเหมือนเดิมครับผม กับการหากินทางน้ำนะครับผม ปักเบ็ดของเรากันครับ เย็นวันนี้ครับ กลับมาซ้ำหมายเดิมอีกแล้วครับกับพานชาคนหวานเหมือนเดิมครับ พานชาเราเสียบเบ็ดออกหน้าไปแล้วครับ พานชาเสียบเบ็ดออกหน้าเราก็เสียบเหยื่อตามตูดไปครับ เหยื่อวันนี้ก็เหมือนเดิมครับเหยื่อไส้เดือนครับผมเพื่อนๆครับนี่ครับ เหยื่อไส้เดือนครับ ขนาดขั้นเบ็ดก็เหมือนเดิมครับเบ็ด50ตะขอเบ็ดก็ฉลามดำครับเบอร์16ชุดเดิมครับ ปักได้ทั้งเหยื่อไส้เดือนแล้วก็เหยื่อเขียดครับ เบ็ดของเราชุดนี้ ตัวไส้เดือนแล้วก็เสียบไล่ไปตามตะขอเบ็ดเลยครับ เสียบให้โค้งไล่ตามตะขอเบ็ดไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เอาตัวตะขอเบ็ดโผล่ออกมานิดหน่อยครับ ซ่อนตะขอเบ็ดให้ดีๆครับ ปักเลยหมานเด้อวันนี้หมานเด้อหมานเด้อ เหยื่อครอบจักรวาลครับ ได้ทุกอย่างครับ ปลาช่อนปลาหมอปลาไหล ปลาดุก ได้ปลาทุกชนิดครับที่กินไส้เดือน ถ้าเหยื่อเขียดก็ได้ปลาช่อน ได้กบ นานๆจะเห็นปลาดุกสักตัวหนึ่งแต่เหยื่อไส้เดือนนี่มันกินทุกปลาครับ หลังที่สองของเรา อู้ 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 พรานชา เอาแล้ว เอาแล้ว ช่อนมั้งเนี่ย อู้ ไซโล ไซโล ไซโล
แม่นบ่
5 ตัวโล เรือ เรือ อู้ อู้ อู้
เป็นตัว
โอ้ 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 บอกแล้วไส้เดือนน่ะ ไม่ต้องห่วง ปลาอะไรครับ ปลานิล
นี่
โอ้
ไซโล
อู้ อู้ ปลานิล ปลานิล ไอ้เหี้ย มา ปลานิลก็กินไส้เดือนเหรอเนี่ย
ของชอบมันนะ
ปากบน ขอบปาก เรียบร้อยครับ ตัวแรกแหกหมาน ปัว แน่นอนจริงเลย พรานชาเราเนี่ย สมฉายาไหมเนี่ย พรานชาคนหมาน ปักเกือบหมดแล้วครับผมท่านผู้ชม เหลืออีก 10 กว่าคันครับ เบ็ดเท่าไหร่นะ 48 เหรอ 48 อยู่ในรถอีก 45 ครับ ถ้ามีที่ลงก็จะลงทั้งหมดแหละ เดี๋ยวดูกัน ถ้าไม่ลงคันทั้งหมดก็จะเอาสลับเบ็ดโฟมลงบ้างครับ <laughs> เผื่อได้ปลาไหลตามป่าหญ้าป่าอะไรเนาะ ปลาอะไร อะไรอะ ฮะ ไม่รู้ปลาอะไร นั่นน่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
เห็นมันยึกยึกยึกทีแรกอะ
นอนกินแล้วมั้ง
โอ้โห โอ้โอ้ย ช่อนมาแล้วครับ ช่อนตัวแรกของเรา ใส่ไม่ทันเสร็จเลย ได้มาสี่ห้าตัวแล้วครับนี่ <laughs> ปลาหมอ ปลานิล ปลาช่อน ก็ท่าแฮะ จะเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่าเนาะ ที่แล้วตัวงามๆ เรือกวาดไปหมดแล้ว
จัก
<laughs> สองรอบ ยังไม่หมดหรอกมั้ง
นะครับ มีน้ำมีปลา
ในนามีข้าว มีกุ้งมีหอย มีปูมีปลา
กลืนเลยครับ ว่าแล้วไม่ดึง
กลืนเหรอ โอ้ อะไรอ่ะ คันเปียกๆ พรานชา คันเปียกๆ อีกแล้วอ่ะ ดูนั่น นั่น ปลาหมอละมั้ง ดึงค่อยจัง โอ้โห ปลาหมอใหญ่ครับ ปลาหมอใหญ่ ตี หมอใหญ่ ดูดิ โอ้โห มันเริ่มเลยปลาหมออะไรเนี่ย ป๊าดโถ ไตรกรัญ อู้ สนอมเฮ้ย มาทาเนี่ย ทมจะนับไตรกรัญ เฮ้ย ตัวเริ่มเลย โอ้โหอ้วนบักเลย อย่างเงี้ย ต้มป่นครับต้มป่น อะไร ดึงคันเบ็ดเปียกๆครับ ปลาหมอหรืออะไรครับ <laughs> ไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับ ปลาอะไรครับ อุ้ยอุ้ย โอ้ปลาหมอปลาหมอใช่ไหมมั้งอู้ดูเนาะ อู้ ไตรกรัง น่าจะใช่ครับวิ่งอย่างนี้ อีโอ้โห ดูครับ ดูดู โอ้ แต่ละตัว หมอ นี่ครับ โอ้โห แต่ละตัวหมอ โอ้ นี่ครับ ดูครับหมอ โอ้ตัวใหญ่จริงครับ อย่างงามเลยครับท่านผู้ชม ตำแหน่งเก่าเลยครับอู้อู้ท่านผู้ชม โอ้ ตำแหน่งเก่าที่ได้ไปรอบที่แล้วครับเนี่ย ตาน้ำไหลเนี่ยครับ ไปแล้วมั้งดึงยบเลย สามหลังเลี้ยงครับ โอ้อยู่ครับอยู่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  อยู่ครับ สามหลังเลี้ยงครับสามหลังเลี้ยง สามหลังเลี้ยง อีสามหลังเลี้ยงนี่สามหลังเลี้ยง ตองครับ ตรงตาน้ำนี่ตอง กลืนหรือเปล่าครับ นี่มาแล้วช่อนเริ่มมาแล้ว วู้ฮู้ วู้ <laughs> หันชายยิ้มยิ้มชอบใจใหญ่ ช่อนใสปอกปอกไข่เป็ดมาแล้วก็โปม6 ขีด อาสนอมเฮ้ยนี่มาทานี่ คันโกงเลยอ่ะ
อยู่ไหมเนี่ย
อยู่เปล่า
ไม่รู้ครับ ต้องลุ้น
ตะวันไม่ทันตกดินเลย ปุ๊บพับปุ๊บพับแล้ว ไม่น่าอยู่แล้วดึงขนาดนั้น ฮะ มันไม่สู้เลยอะ
มันพันเนี่ย นี่มันดึงมานี่พี่
ตัวเสียงเมื่อกี้เปล่า <laughs> ไม่ใช่หรอ หลุดไปแล้วหนึ่ง
โอ้โห
แห้ว
ดึงแบบเนาะ นี่ดูดิเรากินถึงนี่อะพี่
เหยื่อรูดเลยเหรอ
ลูดขึ้นข้างบนเลย
เออ โอ้โหอะไรอะไรโอ้โหน้ำขุ่นเลย ฮาดโต
เดี๋ยวกันหน่อยครับ หลุดเลย
ยังน้ำขุ่นๆอยู่นะ ปักเสร็จแล้วก็เดินกลับครับท่านผู้ชม
โอ้โหใส่อยู่ครับ
โอ้โห
พี่น้องปากบนปะเนี่ย
ตัวดีเลยตัวนี้ ดูดิ
ปากบนปะ
ปักวนแล้วกลืนกลืน กลืน กลืน <laughs> ไอ้ตัวนี้เปล่า
ปากบน
ปากบนครับ
นี่
นั่นนะ
เหมือนการผูกเบ็ดของ
ไอ้ยะ นี่
ดูสูตรนะครับนี่
อะไรนะ
สูตรหนุ่มทุ่งกุลาครับ
ผูกเบ็ด
อยู่ที่การผูกเบ็ดครับ
นั่น
โอ้โหโคตรหมานอ้วนตึกเลยครับ
<laughs> สุดยอด
มาแล้วครับ
ฮอต พี่ดูอ้วนเลยนะ
ปากบนนะ โอ้วิ่งเหมือนปลาดุกเลยเนาะ
เนี่ยโอ้โหน้ำบานเลย ดูครับ
ติด
ปากบน
เกือบหลุดเหมือนกัน
ยังไม่เข้าลูกตา
นิดเดียวเนาะ
เนี่ย ยอดเลยอ่ะแกะเลยครับ เนี่ยปลาเราก็อยู่ในนี้ครับหลายไซส์หลายขนาดหลายชนิด โดยเฉพาะปลาหมอ <laughs> เป็นไง ตัวใหญ่ไหม
ได้เหมือนกัน
นอน ถ้ามีน้ำมันก็ได้เรื่อง ได้เรื่องได้เรื่อง ฝนจะมาแล้ว ยุงมันดุผิดปกติ อย่าปล่อยอีกนะ <laughs> อย่าปล่อยปลาอีกนะ เป็นไงครับ
ปากบน
อุ้ยยู ตัวดีมาอีกแล้ว
เกี่ยวเนาะ
ตัวสวยเลยตัวนี้
เอ๊ะเกี่ยวข้างนอก
มุมปาก สวยงาม จวบ โอ้โหยุงกัดฝนมันมืดมาแล้วจะปล่อยอีกนะปลาหมอใหญ่ ไหนลองแบให้ดูดิ โอ้โห ใหญ่เนาะ เลาะใกล้จะถึงรถแล้วครับท่านผู้ชมเหลือประมาณ 7-8 คันครับ เดินกลับ ไม่ใช่เลาะกลับครับเดินกลับ
เดินกลับครับ
เดินกลับก็จับปลาไปเรื่อย เสียงบุ้มบั้มบุ้มบั้มเลยอะ
มันเปียกเลยครับ
ไหน
โอ้โหหนักนู้น
โอ้โอ้โหโอ้โห
อยู่แล้วครับ
ดูก่อนเด้อมันติดตรงไหน ดึงสายบัว รวบสายบัวมาด้วย รวบสายบัวมาด้วยเลย โอ้โหตุบตับตุบตับตุบตับดี โอ้ยเป็นไง โอ้ย สุดยอด โอ้โห 8 ขีด
เจอตรงนี้เข้าไปเนาะ
โอ้โหสุดยอดเลย ปาด
พี่เอ้ย
ผมจะนับอันนี้ <laughs> เป็นไง8ขีดได้ไหมเนี่ยได้เนาะ
โอ้โห
เกือบโลตัวเนี้ย
วิ่งบุบบุบบุบ
โอ้
มาถึงได้เนาะ
ติดปากบางด้วย
ปากบนนี่
ปากนอกมันสินะขาดได้เนี่ยอย่างเงี้ย มันไม่เข้าหนา
เบ็ดเขาดูครับความยืดของเบ็ด
เป็นไง action ฉลองเลยนะเนี่ย
หลงเลย
คุมแล้วเนี่ย 45 คันเนี่ยคุมแล้ว
โอ้
<laughs> จ้า
ดูเบ็ดโอ้
โอ้ยนี่นะ คันเบ็ดอ่ะโอ้โหแทบหักเลย
โมดิฟายมาใหม่ครับวันนี้
ขันแทบหัก
ลูกพี่หนุ่มทุ่งกุลาผม
อวดบึกเลย
มัดเองครับโอ้โห
ดูดิ
ฝีมือการมัดครับดูครับ
เอาปากบนเลยอะเรียบร้อย
โอ้ เบ็ดของผมก็คงไม่ได้กินอย่างเงี้ยจริงๆ
โอเคครับเก็บเลย เกือบโลตัวเนี้ย
ไปใกล้รถเลยครับ
<laughs> อ้าวไป อะไรอะ
โอ้โหปลาอะไรดูดิดึง ยวบยวบดุกว่า
โอ้ยวบยวบยวบ
ต้องลุ้นกันแล้ว
โอ้ลุ้นได้คนครับ โอ้โห สู้เหรอ หลุดเปล่า
ติดกิ่งไม้ดุกครับ
ถอนต้นไม้มันฮะ นั่นเนาะโอ้โหปลาดุกมาแล้ว ตัวยังงามเลยครับ เหยื่อครอบจักรวาลของเรา หลังจากที่เราเลาะกลับมาครับ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วครับ ได้เวลามา
ปากบนครับ
เหนียวหนึบ
เบ็ดเพิ่งผูกนะครับวันนี้
เบ็ดใหญ่ๆอย่างนี้นะ อยู่ทุกราย โหดุก นึกว่าจะไม่เจอหน้าซะแล้วเนาะ สวยงามครับ รอบยามของเราครับผมรอบแรก อันนี้รอบเราเดินกลับครับเนี่ย <laughs> ดู โอ้โหหนักเดินกลับนะเนี่ย โอ้ โอ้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 
ผมปักใหม่ดีกว่าคันนี้
เนาะเนาะ ยับยับเลย วางหลุดอีกแล้วตัวเนี้ย
ดุกเห็นนู่นหนวดแล้ว
ฮะ
หนูดุกนู่น
โอ
เห็นไหมนะ
้ ปลาดุกตัวที่สอง โอ้โห โอ้โถ
ได้ดุกแต่ครับ
ผมจะนับ โอ้โห เดี๋ยวถุงปลา โหแน่นอนมากเลย
เพิ่งปักเมื่อกี้
ปลาดุกสองตัวแล้ว อันนี้เป็นรอบยามครับท่านผู้ชม เพิ่งจะได้สองตัวนี่แหละ อันนี้เบ็ดใส่ไม่หมดครับ45คัน ชุด45คันหลังนี่ใส่ไม่หมดใส่ไปได้5-6คันเอง
เบ็ดมา
บุญเนาะโอ้ยท่านผู้ชม ดุกไม่แต่ใหญ่ๆนั่นเลยเนาะ คักแท้เลยงานเนี้ย
สวยงามอ้วน
เห็นเงี้ยงแล้วสยองเลย
ในถุงมือ ติดยังไงข้างล่าง
ปั่น
ติดข้างล่างนี่
เกาะคางเหรอ
เกาะล่าง
<laughs> มันปั่นทะลุเปล่า
มันกินยังไงมันนะ
โอ้ปลาดุกตัวใหญ่อะโอ้ย
เกี่ยวข้างล่าง
สองตัวเน้นๆ นี่ครับ รอบยามของเราส่วนมากมีแต่เหยื่อหมดครับท่านผู้ชมเว้ย ใส่เดือนใส่ไว้เนาะเพราะปลาซิวปลาเล็กมันเจาะกินหมดครับ ก็เลยเปลี่ยนเขียดไว้หมดทุกอันครับลุ้นเช้าทีเดียวครับผม หลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับเนี่ยอยู่ท้ายรถเลยท่านผู้ชม เมื่อกี้ช่อนใหญ่อยู่หลังนู้นครับ นี่มาคันนี้เลย ดุกอีกว่า
เงียบแล้ว
อ้าว อย่าไปแท้ระวังสายบัวนะ รวบสายบัวขึ้นมาด้วย
หลุดพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อยู่
ดึงใส่บัวเลยนะ
รวบสายบัวมาด้วยเลย ลากมาใกล้ๆฝั่งก่อนค่อยยก มีสู้ไหม อ้าว
หลุดเอ้ยเหี้ยกลัวแล้ว ไปอยู่
นั่นนั่น ดึงสายบัวให้ขาดอย่าไปดึงเชือกเบ็ดนะ อู้มาอีกแล้วโอ้ยคู่มันละมั้งเนี่ย คู่
โอ้สองคันติดเลย
เป็นไงคู่กันเลยอ่ะ พาดตัว
โอ้กลืน
ตื่นไหม
กลืนดิ
เรียบร้อย
เฮ้
โอ้ หมานคักแท้ผ่านชาเราเนี่ย โอ้โหดูท่านผู้ชม7 ขีด8 ขีด7 ขีดได้เลยเนาะตัวนี้ อ้วนครับมันเนาะ
ไม่แพ้กันแล้ว
แน่นอนจริงเลยโดนคู่เลยครับเมื่อกี้ตัวใหญ่เกือบโลครับโดนตรงนี้
นี่ท้ายรถ
<laughs> ใกล้ที่นั่งพักเลยนี่นี่นี่
เนี่ยไม่เชื่อเขาดูรถ
จังแหงจังแหง
ถ่ายรถให้เขาดู
สนมเฮ้ยนี่ สนมเฮ้ยขมาท้าอี โอเคครับ <laughs> ก็แน่นอนจริงๆเลย คุมแล้วเบ็ดใหม่เนี่ย ผ่านการ modify มา เรียบร้อยเลยครับ รอบยามโดนไม่เยอะครับท่านผู้ชมแต่ว่าโอ้โห ไอ้ดุกใหญ่2แล้วก็ ไปช่อนเล็ก1ไอ้ช่อนใหญ่1ครับปลาหมออีกไม่นับ <laughs> ปลาหมอ2-3 ตัวครับ ส่วนมากเหยื่อมันจะหมดเนาะเหยื่อไส้เดือนเนี่ยธรรมชาติมันครับรอบเนี้ย รอบนี้ปลาซิวพวกกุ้งพวกหอยพวกปูมันจะกวนครับ แต่ก็เปลี่ยนเหยื่อไว้เป็นเขียดให้หมดแล้วก็ลุ้นอีกทีกันนู่นครับรอบที่1ที่2ครับ ที่1ที่2ปลาก็จะกินเบ็ดอีกรอบหนึ่ง หลังเที่ยงคืนไปแล้วครับเราก็ลุ้นเช้าเลยทีนี้ โอเคครับผมเพื่อนๆครับ หลังจากที่เรา เลาะเบ็ดแล้วก็เก็บปลามาสักพักหนึ่งเนาะ รอบยามมันไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับเหยื่อมันหมดจะเป็นส่วนใหญ่ครับไม่ส่วนใหญ่เหยื่อมันหมดทุกหลังเลยครับไส้เดือนเนี่ย ยังดีว่า ยังได้มา5-6 ตัวครับ ป๊าดเป็ดพันชาคนหมานเราโมดิฟายมาใหม่ครับ ดูครับ ดูตัวปลาหมอท่านผู้ชม <laughs> ดูแต่ละตัวครับปลาหมอเนาะ ป๊าดผมจะนับเลยตัวไกล นู่นไอ้นู่นแอบหนีไปนู่นแล้ว <laughs> นี่ปลาช่อนปลาดุก2 ตัวครับปลาดุกใหญ่2 ตัว ช่อนใหญ่ๆครับ8 ขีดตัวหนึ่งแล้วก็ ไล่ไซส์ลงมาครับ7 ขีด6 ขีดส่วนใหญ่ครับ เดี๋ยวให้พันชา เรียบเรียงจำนวนแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังครับ นี่ครับท่านผู้ชม ปลาช่อน9 ตัวครับปลาช่อนใหญ่ช่อนไอ้ดุกใหญ่2ครับปลาหมอเท่าไหร่นะพันชา
21
ปลาหมอ21 ตัวครับป๊อดตัว เบ็ดเราไม่ถึง60 คันด้วยซ้ำครับ ขนาดน้ำเริ่มแห้งนะครับซ้ำหมายเดิมรอบที่3ครับก็ยังโอ้โห สนั่นทุ่งเลยครับตัวนี้ ผ่านชาประทับใจเลยครับเบ็ดทำมาใหม่ครับ ซื้อเบ็ดตลาดมาแล้วก็เอามาโมดิฟายใหม่ครับ <laughs> ลงสนามมันแรกครับแจ้งเกิดเลยครับนี่2 ตัวเนี่ยครับเบ็ดใหม่เขา โอ้สนามเฮ้ยขมาทานนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันรอบเช้าอีกทีหนึ่งเนาะใส่เขียดไว้จนหมดครับ
สุดยอดสุดยอด
ค่ำคืนนี้ก็จะได้เวลากลับบ้านแล้วเพราะว่าพันชาของเราต้องไปทำงานเช้ามืดครับ พรุ่งนี้ก็หนุ่มทุ่งกุลารับหน้าที่มาเก็บเบ็ดเหมือนเดิมครับ อย่าลืมเบ็ดทิ้งไว้หรือเปล่าน้อเนี่ย โอเคครับค่ำคืนนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดียามเช้าครับผม เก็บเบ็ดของเรากันครับเพื่อนๆ เช้านี้ครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือบ้างหรือเปล่าครับ น้ำยุบครับ น้ำแห้งลงไปเยอะเลย ประมาณศอกหนึ่งได้ครับ โอ้ย เอาอีกแล้วเช้ามาครับ สถานการณ์น้ำเริ่มไม่เอื้ออำนวย เริ่มไม่ปกติอีกแล้วครับผม นะ เขียด โอ้ ดึงเขียดจมไปเลยครับ เหยื่อหมดทุกหลังเลยครับ เช้ามา ห้าหกหลังแล้ว นี่เบ็ดอีกอันหนึ่งอยู่นี่ครับ นี่เบ็ดเก่าเราแล้วนะ ไม่มีคันไหนก้มๆ เลย มีแต่เหยื่อหมดครับ น้ำแห้งหนีเบ็ดเราหมดเลย อันนี้ก็ปลาดึงครับ แต่ไม่มีตัว อันนี้ก็เหยื่อหายหมดครับ ไม่มีตัว แล้วเหยื่อมันหายไปได้ยังไงครับ <laughs> โอ้ น้ำแห้งลงไปเยอะเลยครับ เป็นศอกเลย เหยื่อลอยหมดครับแบบนี้ โอ้โห เก็บมาจนเบ็ดเกือบจะหมดแล้วครับ เพิ่งมาเจอตัวแรกครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องวิ่ง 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 โอ้โห ไข่เป็ดไข่ไก่ครับ โอ้โห นี่ตัวสวยเลยครับ อ้วนบักเลย เช้ามา เก็บเบ็ดจนจะเลยครึ่งทางมาแล้วครับเนี่ย เพิ่งจะโดนเหยื่อเขียดครับ นี่น่าจะโดนอีกแล้วครับ โอ้โห ตัวสวย ตัวสวยครับ ตัวสวย นี่ครับ น้ำตื้นๆ ครับ แค่ตาตุ่ม โอ้โห น้ำแค่ตาตุ่ม โอ้ ตัวยังอ้วนเลยครับ ย่า เนี่ย เก็บครับ โอ้ ดูมันดึงคันลงไปครับนั่นนะ อยู่อีกไหมเนาะเนี่ย หลุดไปหลายหลังแล้วครับ ไม่มีวี่แววครับ หลุดแล้ว นี่ครับ ไม่เหลือ ดึงคันจมไปเลยอะ แต่ปลาไม่มี ไก่หมดแล้วครับ เหลืออีกสี่ห้าคัน ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับ เช้ามา มาแล้วครับ ตัวที่สี่ของเช้านี้ โห ดึงคันเข้าป่าไปเลยครับ มุดป่าไปเลยท่านผู้ชม นึกว่าตัวจะใหญ่ๆ เนาะ รุ่นเดียวกันครับ ไข่เป็ดไข่ไก่ครับ 5-6 ขีดนี่ ดูครับ เข้าปากบนแบบนี้ครับ หลุดยากครับ นี่ เข้าปากบนแล้วก็มันจะทะลุขึ้นเพดานแบบนี้ครับ นี่นะ อยู่ได้ทั้งคืนครับ ไม่มีหลุดปลานะ นี่ สวยงามครับ เก็บก่อน สรุปผลงานช่วงเช้าครับ ตัวเท่ากันเด๊ะเลยท่านผู้ชม สามตัวครับ แล้วก็มีตัวปูแทะมาตัวหนึ่งครับเนี่ย เก็บไปทำเหยื่อ ใส่ลอบใส่ตุ้มดักกบเนาะ นี่ครับ ใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> ใช้ได้ครับ ทำเหยื่อล่อกบได้ สี่ตัวครับ เช้ามาหลุดไปสามหลังครับผม คันนี่ก้มมิดดินเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวไปไหน งงเด้นี่ ผมงงมากเลยนี่ ได้กลับบ้านสามตัวสี่ตัวครับผม โอเคครับ เช้ามาไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ครับ ใส่เขียดไปตั้งหลายตัวครับ เขียดหายหมดแต่ได้ปลามาแค่นี้ก็ถือว่าขาดทุนครับสำหรับเขียดของเราเนาะ เสียดายเขียดครับ เอาไว้ลงหมายเด็ดๆ อย่างนี้ดีกว่า <laughs> ปลามันกินแต่หัวค่ำครับ ปลาแถวนี้ แล้วก็เช้ามามันก็กินเหมือนกันแต่มันหลุดไปครับ หลุดไปสามอัน เบ็ดหายด้วยคันหนึ่ง ไม่รู้ตัวอะไรลากไปครับ นี่ครับ ตัวอ้วนๆ ครับ เช้ามาสามตัวครับผม โอเคครับ ลาเพื่อนๆ กลับบ้านครับผม แล้วเจอกันใหม่รอบหน้านะครับผม สวัสดีครับ สายๆ วันนี้ครับ